สวัสดีครับวันนี้ช่อง PALM ZAKING นะครับ ก็จะพามาเล่นแมพ Ultimate Army Tycoon นะ วันนี้จะมาพาไททันมันหกสิบเมตรหรือ ตัวนี้ก็แพ้ไม่รู้ สิบตัวนะ นี่สิบตัว พาเดินเที่ยวเล่น โอเค เราจะไปกันเลย แรกลองมาตีพวกนี้ก่อนแล้วกัน ไหนพวกล็อกลี โอ้มันเดินช้า นี่จะมาตีล็อกลีนะ มันเดินช้าจัง <laughs> โอเค ไป ใครจะเล่นกับพี่เล่นได้นะ เดี๋ยวจะส่งลิงก์วีให้ จะหาตี้ลงดันไม่ใช่อะไร <laughs> ลงคนเดียวไม่ไหว โอเค ไป ตีไป โอ้โห damage เท่าไหร่ ยี่สิบ อืม ไป ตี เอา จะพาไปหาผู้คนเร็ว จะไปถล่มบ้านคนกันเถอะ ไป ตีไป ตีไป โอ้ย quest ผ่าน โอเค จะไป ต่อไปก็จะไปตรงกลางกันนะ มันติดอย่างเดียววิ่งช้าจัง เร็ว โอ้ย มา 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 โห ช้ามาก ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะ ไก่มันขันอย่างเดียวเลย มาแล้ว มันเดินช้าจัง อืม ไป อืม ถึงการตอนไหนเนี่ย โอ้ ตัวใหญ่นะเนี่ย <laughs> โอ้ไก่ก็น่ากลัวนะเนี่ย มา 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 มาเร็ว ผมเดินไปไหนแล้ว ตามมา นี่ เราจะมาตีตรงกลาง มาตีอาคาสะกันดีกว่า โอเค ตีอาคาสะ ตีไปเลย น่าจะแป๊บเดียวตีอาคาสะ ไม่น่ายาก นี่ โอ้เปิดขึ้นเดินเอง <laughs> คุณแป๊บเดียว โห ตีไป โอเค โอเค เราจะกลางได้ยัง โอเค ไป ไปหาคนกันดีกว่า เราจะไปหาคนอื่นมั่ง ไหนดูซิมีใครน่าไป ไปหาคนอื่นละกัน รอมันก่อน เดินช้า รอมันรอมัน มาเร็วโอ้ยเดินไปขบวนเลย <laughs> เอามา ไปเร็วจะพาไป ตีบ้านคน ยึดฐานคนอื่นเขา เดี๋ยวสิ เจอมันเมื่อไหร่โอเคไหน โอ้โห <laughs> โอ้ยรังแกคนวะเนี่ย ตัวน้อย มา มาเราตีกันเลย ไหนดูสิถึงเปล่า โอ้ตีทีเดียวตายเลย อ้าวตายทีเดียวตาย ไหนมีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหมครับ อืมน่าจะ เอ เอฟ เค ส่งแล้ว เอ เอฟ เค แน่เลย โอเค นะเฮ้ยได้แล้ว Triple Coin Boost Super Lucky Boost ตา Lucky Boost อ๋อได้กล่องของขวัญโอเคป้าเราไปกันดีกว่าย้ายที่ย้ายที่ งั้นเดี๋ยวเราตัดค่าไปตอน ไปหาอีกคนดีกว่า มันคงจะเดินช้าตรงนี้ โอเคมาแล้วไหน มาดูดิโอ้ตรงนี้มีบอสด้วย ไหนไหนไหน โอ้เขาไม่อยู่ไม่ต่างกันเลย <laughs> โอ้ my god เอ้ยนะ ใช่ท่านมายังยังยังไม่มากันอีก โอ้เอ้ยต้นไม้ล้ม เดี๋ยวเดินมาแล้วแน่เลย อะไรไงต้นไม้ล้มจริงด้วย มาจริงด้วย เร็วเดินมาเร็ว กันเร็ว เอ้ยเหลือที่สองตัวเนี่ยตายหมดแล้ว ไม่อยู่ครบเอ้าเหลือสองนะ โอ้ไป เร็วมาตีนี่ดีกว่า ตีกันดีกว่าตีนี่มาเร็ว โอ้มันเดินช้าจริงๆ โอ้ ไม่ตายไม่ตาย อืม เอ้ยมีคนมาดูด้วยเอ้ยมีคนอยู่ เดี๋ยว ถ่ายกันไฮ ทักทาย โอเคงั้นเราก็ จะจบคลิปแล้วอยากให้เราเอาตัวอะไรมาอีกก็บอกได้นะถึงจะไปสุ่มหา ตัว Robux ไม่เอาละไม่มี Robux เหลือแล้ว <laughs> โอเคก็เจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ